พอดีผมเจอผีครับ แล้วเนี่ยครับพี่ผมย้ายออกแล้วนะครับ พวกพี่เจออะไรไหมครับ เขาตอบกลับมาว่า
แจ๊คหิวเหรอเฮีย คือเราอะ มันจะตามขาเราไม่ทันเว้ยมันจะต้อง
มันอยู่ส่วนล่าง
ใช่สมมติว่าเราวิ่งไปหนึ่งแต่อยู่กับที่
คือมันไปแต่ขา
ใช่เราวิ่งไปสองคุณแม่งพูดหนึ่งเราวิ่งไป
อย่างนี้ตัวจะกลายเป็นเกลียว
ใช่แล้ว
มีใครสู้พวกกูได้ไหม อุกกาบาตมานี้คือทุกคนมันจะหลบอุกกาบาตแต่พี่จะไม่หลบพอมาปุ๊บถึงนี่พี่ มา
มันจะหยุดเลย
มันเลี้ยวเลย
มันจะคิดก่อนเชี่ยหาเว้ยแล้ว
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการตั้งใจทำตอนนี้เราอยู่กับ Buffalo Gags จ้า อยู่กับพี่ต้องกับพี่เบียร์นะครับพี่ไม่เคยมาให้นั่งสัมภาษณ์คู่กันนี้เลยปะ
บ่อย
เคย
จริงเหรอ
บ่อยเหรอไม่รู้
แล้วถามแบบถามเรื่องส่วนตัวปะ
ไม่แต่หลังๆอะคือเขาดังแล้วไงเขาจะไปคนเดียวแล้ว
อ้าว
ไปคนเดียวแล้ว
จริงปะแต่พี่ก็ดัง
พี่ก็ดังจริงนะ ไม่ปฏิเสธอยู่
คือถ้าสลับพี่กับพี่ต้องใน BUFF TALK เงี้ยพี่ว่ามันจะดังเหมือนเดิมไหม
อาจจะดังกว่า
นี่
ดังกว่าแต่ผมแบบเอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวผมถามก่อนผมอยากรู้ว่าพี่สองคนนั้นรู้จักกันได้ไง
รู้จักจากเพจ Buffalo Gags นี่แหละ
อ้าวเหรอหมายถึงไปเม้นกันไปเม้นกันมา
ก็เริ่มจาก M สเลอเขาเปิด
พี่เอ็ม
ใช่เอ็มมันเปิดได้ประมาณแบบตั้งแต่แบบหลักพันไลค์อ่ะตั้งแต่ปี 2010 พี่ก็เข้าไปเล่นก่อนเลยจนแบบเล่นเยอะจนแบบมันชวนมาเป็นแอดมินด้วยกันนะ
ตั้งแต่ปีไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อนเลย
ไม่ได้เป็นก็รู้จักมันจากที่นั่นเหมือนกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นต้องก็เข้ามาแล้วก็มีน้องอีกคนเดีย
เฮ้ยเอาที่มึงชอบเล่นบ่อยๆที่มึงชอบอำกู
อ๋อได้งั้นคัดเอาใหม่
เฮ้ยมัน
มี
ได้
มีล็อกอยู่
มีล็อก
เวลามาสัมภาษณ์กัน
เมื่อกี้ถามจริงจังไงนึกว่าจะให้จริงจัง
ไม่ต้องจริง
ก็จริงก็อยาก
จริงจัง เข้าใจอะไรกันผิดว่า คุณเริ่มจะเลอะเทอะกันแล้ว
ก็มาส่งมาไม่จริงจัง เมื่อกี้แบบจริงจังได้ไปแล้ว
สิ่งที่มันชอบเอาไปเล่าตลอด
ย้อนกลับมาก็ตอนนั้นก็ อะไรวะ
ย้อนตัวเอง
แล้วก็ปี 2010ปุ๊บพี่ไปเห็นเพจนี้ตอนนั้นมันยังแบบยังไม่ค่อยมีเพจอะไรที่แบบน่าสนใจแต่พอไปเจอเพจมุกควายปุ๊บเฮ้ยเราเหมือนแบบโดนเส้นชอบก็เข้าไปเล่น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 จนแบบแอดมินที่เขาเปิดจริงๆอ่ะคนนั้นก็ชื่อเอ็มสเลอร์มันเห็นพี่เฮ้ยเล่นเยอะเว้ยเฮ้ยชวนเข้ามาแบบช่วยกันโพสมุกเล่นเล่นไปพี่ก็เป็นแอดมินตอนนั้นเป็นแล้วโพสปุ๊บแล้วเห็นเฮ้ยมันมีคนหนึ่งก็ชื่อจักริด
อ๋อผมเคยเห็น
เข้ามาแบบโพสมุกเฮ้ยไอเด็กคนนี้มีแววเราเห็นว่าเฮ้ย
กุนซือเหรอ
มีแววเว้ยเฮ้ยลองไปคุยกับน้องคนนี้หน่อยน้องต้องถือว่าน้องมีแววนะเดี๋ยวพี่จะดูน้องไปสักพักก่อนแล้วถ้าน้องมีแววเดี๋ยวพี่จะปั้นน้องเองแล้วก็ให้เวลาน้องเขาฝึกฝีมือในการเล่นมุกจนได้ละน้องสนใจมาเป็นแอดมินด้วยกันไหม เฮ้ยปรากฏว่าเฮ้ยน้องแบบอยู่บ้าน ใกล้กับเราเลยแถวนั้นคืออยู่แถวเดียวกันเลยอะ
อ่า
โชคชะตาโชคชะตา
คุยไปคุยไปคุยมาเอ้ยอยู่แถวเดียวกันก็ชวนมาเป็นแอดมินปุ๊บเราก็ไปเจอทีนี้ไปหาน้องเขาเข้าไปในซอยโอ้โหภาพที่เราแบบไม่คิดอะ
อืม
อืม
เขานอนอยู่ข้างถังขยะเปียกอะ คือน้องกำลังแบบพิมพ์มุกอยู่อะ
อ๋อไปชูเขาขึ้นมา
อ๋อ
นอนพิมพ์อยู่
เฮือกสุดท้ายแล้วเขากำลังส่งมุกอยู่เนื้อเขาติดกับไอ้ถนนน่ะคอนกรีตอะ
มันนอนนาน
มันร้อนอะมันร้อนอะ
นอนนาน
เราแซะน้องขึ้นมาแบบโหน้องประคองน้อง
อืม เนี่ยมีแผลยังมีแผลอยู่นี่
ใช่ใช่ใช่ แซะ น้องมาอยู่กับพี่เถอะ
อ๋อเออเฮีย อ๋อเออไอสัตว์
กันแล้วก็จบแล้วก็จบแล้ว
ประคองน้องประคองน้องว่าต้อง เดี๋ยวพี่จะปั้นน้องเองอันนี้หัว
อันนี้หัวป่ะอันนี้หัว เอาเลย
หัวอยู่นี่แหละ
ใช่หัวอยู่นี่หัวอยู่นี่น้องเดี๋ยวพี่จะปั้นน้องเองแล้วก็จับหัวมันกดเข้าไปอย่างนี้
เอออย่างนี้ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ใหม่ปะเนี่ยอันนี้ใหม่ปะเนี่ยใหม่จากรอบแรกรอบอื่นๆป่ะอ๋อนี่ใหม่ใช่ไหม
ไม่
อันนี้ไม่มีนะปกติอันนี้ไม่มีนะ
อันนี้
เพิ่มมาเติม
ไม่
ไม่ใช่เลยก่อน
อันนี้ใหม่
แล้วเมื่อกี้เราลองสังเกตดีๆนะหน้าทูมันแบบจริงจังมากแบบเชื่อหน้าแบบเชื่อมาก
อ๋อ ไม่ เขารอจังหวะสุดท้ายอยู่ไง
ผมเชื่อกว่าเรื่องผมเชื่อกว่าเรื่องแรกอีก
แล้วก็เปลี่ยน
ดูจริงกว่าเรื่องแรกอีก
พอจับมันปุ๊บปุ๊บมันมึงพูดกับกูว่าไงนะวันนั้น
เอ้ยโอ้โอ้เอ้ยโอ้โอ้ไอ้โอ้
อ๋อ
จบละ
ชอบ
ตบมือเลยเหรอ
ใจชอบใจ
ตบมือเลย
พอแบบคือเขาเป็นไอดอลเรานะพอเรามานั่งฟังจริงๆแล้วไอ้ที่ของจริงแม่งตลกมากเลยว่ะ
ก็บอกว่า
ในทีวีไม่ตลกแล้วนะอันนี้ไม่ตลก
ช่องพี่มันเป็นช่องที่พวกผมแม่งแบบเสพกันเยอะมากแบบดูตลอดเวลาอย่างเงี้ยตอนที่แบบว่าทูทักมาชวนเรามาแบบ
ใช่ใช่ใช่
ก็ตอนที่มานั่งดูพวกน้องถ่ายเนี่ยโหแล้วมารู้ว่าเราเป็นไอดอลนี่เฮ้ยเราทำสิ่งนี้ไปให้ประชาชนดูได้ไงวะ
เขาบอกดูเฮ้ย
ไอ้พวกครีเอทีฟพวกเนี้ยคือพี่เตรียมมาให้ถูกไหมพี่ไอ้พวกเล่นมุก
ใช่ใช่เตรียมไว้
เตรียมมุกไว้ใช่ใช่
เสียงมุกเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
เตรียมสคริปต์ไว้เตรียมสคริปต์ไว้
ใครนานสุดผมขอเดาก่อนได้ป่ะผมว่าพี่อู๋
เดาว่า
ใช่
ใช่ถูกต้อง
ใช่ป่ะ
3 ชั่วโมง
พี่
uncut คือขำไม่หยุดเลยอะ
ใช่ใช่
แล้วใครไวสุด
มึงไวป่ะปกติมึงไวไหม
ปกติอึด ไม่ค่อยไวเท่าไหร่
อันนั้นน่าจะคนละคำถาม
เดี๋ยวไปเลือกใช้เอา ไอ้เหี้ยไหนได้ก็ไปก่อน
ไม่ปกติเฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงนี่แหละ
อุ้ยครึ่งชั่วโมงนี้โหดมากเลยนะ
เฮ้ย
ประมาณ
นานกว่านี้
หนึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
อ่า
ประมาณชั่วโมง
มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากรู้มากคือเวลาพี่ออกรายการอะแล้วมีแขกรับเชิญอะพี่ทุกคนเรียกพี่ว่าพี่หมดเลยคือผมอยากรู้พี่อายุเท่าไหร่จริงๆแล้วอะ
อ๋อปีนี้75แล้ว
อายุเท่าไหร่เรา26ตบหัว75
40 41 ประมาณนี้ใช่
จริงเหรอ
ไม่อันนี้ที่ตลกนะคือมันไปออกวันนั้นไปออกรายการของ A-Time อ่ะพี่โบพี่เผือกอ่ะอายุแก่กว่ามันแต่อันนี้สึกเรียกตัวเองว่าพี่
อืม
ก็เขาเรียกพี่ก่อนกูก็พี่กลับ
อ๋อแล้วก็เลยตามเลย
เขาให้เกียรติมึง
ก็เลยตามเลย
ให้เกียรติให้เกียรติเขาให้เกียรติ
ให้เกียรติมึง
กูก็ให้เกียรติที่เขาให้เกียรติกู
อ่
ก็คือ
ก็เรียกเห
า
เลยว่าไอ้โบไอ้เผือกเนี่ย
มือนเขา อันนี้มึงเรียกแล้ว ไม่ใช่กูแล้วอันนี้ลงด้วยนะครับ
อันนี้ใช้
อันนี้ชาย
ไว้ก่อนครับมาเริ่มไหม
ก็เกมวันนี้คือเกมแอ
ไม่เข้าเสียงไม่เข้า
โอ้โห
เข้ายับเลยวันนี้ที่ชวนพวกพี่มาก็คล้ายๆกันวันนี้ผม
ครับ
อืม
มีเกมเป็นคำถามไร้สาระก็คล้ายๆกับที่พี่ถามพวกผมอะตอนที่ผมไปรายการพี่อะมันก็ไม่ค่อยมีสาระอะไรเท่าไหร่
อืม
อ๋อมีนะ
ก็คือมึงจะด่าพวกกูแหละ
อ่ะผมก่อนก็ได้
ทูก่อนมา
เบอร์สาม
เบอร์สามครับ
มะเขือเทศให้ใครฟังครับ
มะเขือเป็นผักหรือว่าเป็น
เป็นผัก
เป็นผักแต่ออกเป็นผล
แล้วมะเขือเทศอ่ะ
มะเขือเทศเป็นพระ
มะเขือเทศเป็น
เป็นพระ
อ๋อ
พระชื่อมะเขือ
มาเหรอ
พระชื่อมะเขือมะเขือเทศให้ญาติโยม
รายการนี้หนักกว่าของเราอีกว่ะ ของเรายังไม่ถึงขนาดนี้เลยนะ
ไม่แต่ว่า process ของการเทศเนี่ยมันต้องเริ่มก่อนมันก็คือต้องขึ้นไปบนแท่นที่นั่ง
แต่มันต้องบวชก่อนปะ
ก็โกนมะเขือเทศก่อน
อ๋
คนเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งเริ่มไม่ดีโกนมะเขือเทศ
อ
คนมะเขือเทศ
ไม่ปกติเรา
ไม่รู้
ปอกปอกปอก
อ๋อปอก
ปอกมะเขือเทศมะเขือเทศต้องปอกด้วยเหรอ
ปอก
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วต้อง
แต่ไม่ได้มีแค่พระที่ชื่อมะเขือนะที่เทศได้
อะไร
มีพระอะไรครับ
มีอะไรบ้าง
มีต่างปะก็เทศได้เหมือนกัน
แต่เอาต่างปากได้
ต่อต่างประเทศ
ต่าง
ต่างประเทศอ๋อ
มัคคุเทศก็มัคคุเทศก็เทศได้เหมือนกันคือเขามีเพื่อนกัน
ใช่ก็พระชื่อมัคคุ
อืม
เป็นเหมือนวัดอยู่วัดเดียวกัน
บังกลา
อืม
ก็เทศได้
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 อ๋อ
สาระสนนี่เทศไหม
ก็เทศ
เทศ
นี่อ่ะ
เขาฮะ
นิเทศได้เหรอ
นิเทศแต่นิเทศนี่รู้เลยเทศใครเทศศาสตร์
อ๋อ
อันนี้รู้แล้ว
อ๋อ อ๋อ
มีกิริยามีกรรม
ไม่เทศให้สัตว์
ใช่
แต่คือไอสาระเมื่อกี้เขายังชอบในการเทศนะเพราะเขาสน
เพราะเขาสน เขาสน
ใช่ถ้าเกิดเขา
อ๋อ
เทศ
ไม่สนเขาจะไม่เทศ
สนเทศแต่เขายังไม่ได้เทศเขาแค่สนเทศ
ใช่
อืม
พวกนี้ดีกว่าคำถามที่นี่เยอะเลย ดีนะพี่คิดออกอ่ะ
ประมาณนี้อันนี้เปิดให้ดูอ่ะ
ประมาณนี้
อืม
พี่หยิบได้เลยครับ
พี่ต้องเลยครับ เอครับ
คำถาม เอ
ถ้าพี่ได้เป็นนักมวยปล้ำพี่จะเลือกใช้เพลงอะไรเปิดตัว
อืม Unstoppable ของที่เป็นของเวอร์ชันอินเดีย
I'm unstoppable. I'm a poster with no brakes.
แล้วก็แบบเราจะทำเหมือน Triple H หน่อยไม่ใช่ Triple H Stone Cold อมเบียร์ก่อนแล้วก็แบบ พูดออกมา
พ่น
ไม่พ่นกลืน
เออพ่นทำไมวะเปลือง
จะได้ของพี่เบียร์มีบ้างพี่
ตอนนี้ยังไม่มีนะ
ตอนนี้ยังไม่มีนะ
เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี
ตอนนี้ยังไม่มีนะเดี๋ยวแป๊บนึงใครมีไป
เดี๋ยวก็
ใช้เพลงอะไร
ก่อนเลย
ใครมีไปก่อนเลย
พี่เบียร์ใช้เพลงอะไรที่เป็นพี่เบียร์
เฮ้ยปกติไม่มึงไม่ดูมวยปั้มแต่มึงปั้มอย่างเดียวปะ
ใครมี อะไรอันนี้อะไร
ก็ประมาณนั้นแหละ
อ๋อมีเพลงโชว์ของตัวเอง
อ๋องั้นได้เลยพี่ได้เลย
เพลงพี่เพลงชื่ออะไรนะ
เฮ้ยโปรโมทโชว์ของตัวเองหน่อยเลย
เพลงโปรโมทที่อะไรเล่นไปแล้ว มึงเชิญกูมาช้าเกินไปเนี่ย
อะไร
เพลง5จัดเลยครับ
ห้าจัดเลย
ร้องยังไงร้องยังไง
ร้องไงครับ
ครับ
เชื่อปะกูก็ยังร้องไม่ได้ กูร้องได้ตอนอัดอย่างเดียว หลังจากนั้นไม่เคยร้องอีกเลยแล้วเราท่ามวยปั้มเราก็แบบมันจะมีท่าไม้ตายแต่ละคนมีท่าไม้ตายจ้องหน้า
ครับ
มองจนขำตายเงี้ย
ให้ มองจนให้เขาขำตาย
เรียกอะไร ฮาคิราชัน
ที่ทำให้ตายโหดจัด
อ่า
โหดโหดโหด ก็คือมันจะต่อยอะไรเราก็พอต่อยปุ๊บเราก็ คือเราไม่สู้
ไอ้สัตว์แสบสนิทไป
มันคือจิตวิทยาเรา
ใช่
อ๋อ
ต้องทำเหมือนว่าเราไม่เจ็บให้เขา
ใช่อันนี้ถ้าไม่ตายถ้าไม่ตาย
ถ้าไม่ตายคือไม่เจ็บและทำหน้าให้ตลก
ไม่เจ็บ ให้มันตลกจนมันท้อแล้วก็
จนขำ
ไหน
ขำตาย
ขอลองได้ป่ะขอลองได้ป่ะแบบไม่เจ็บ
โอ้เจ็บตัวอีกแล้วพี่
เอาไหนบอกไม่เจ็บไง
เอาจริงนะ ไอ้รอบแรกที่ตบเมื่อกี้โอ้โหดังกว่าเยี่ยนี่
ดัง
ดังกว่ายิ่งเงินๆนี่
ไอ้นี่มันตบไม่เป็น
จริงเหรอ
ตบเป็นมันต้องมีเสียงแล้วก็ไม่เจ็บ
เดี๋ยวขอลองแก้มืออีกรอบหนึ่งขอลอง
ยังไง
ฮะไม่มึงตบไม่เป็นไง
แก้มือ ไม่กูตบได้กูเรียนรู้จากพี่โกติมาละ
อ๋อที่ผมเห็นอยู่คลิป
ฮะ
ใช่ใช่
นั้น
อะไรที่ตบเมื่อกี้ไม่ได้จริงไม่ได้แบบอ๋อยังไม่จริง
มันยังไม่จริง อันนี้สอนคือเราตบเราอยากไปทั้งแขนสะบัดงี้ ดู อย่างนี้ได้
ไม่เป็นยังตึกอยู่เห็นไหมยังตึกอยู่เห็นไหม พื้นที่เยอะด้วย นี่มันต้องแบบแปะแล้วไม่เนี่ยมันอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะแบบ
อ๋อโอเครู้แล้ว
ไม่ หมดโอกาสของมึงแล้ว
อ๋อ
นี่มันต้องแบบแปะแล้วก็จะไม่เจ็บ นี่เห็นไหมต้องอย่างนี้
ไม่อันนี้ยังตึกอยู่ยังตึกอยู่
แต่มันก็ไม่ดัง
ไม่ดัง
ไม่ดังขนาด
ยังตึกอยู่ไม่เมื่อกี้มึงตีโดนผมถ้าตีโดนผมมันจะแบบมันจะแบบกระแทกเหมือนแบบ
ไม่ตีโดนมึงไม่ได้ตีโดนผม
เฮ้ยอะไร
แล้วถ้าไม่ตีโดนผมเป็นไง
อ๋อ
เอาเสียงเขาช่วย
เอาวนไปทางอื่นมากทางนี้ เจ็บตัวแล้ว
แดงแดงเลย
หน้าแดง
โอ้โหจำเลย
โอเคมาคำตอบอันต่อไปครับพี่เบียร์ครับ
7ครับดอกจิก
ถ้าเลือกคนมาสัมภาษณ์ที่รายการ BUFF TALK ได้หนึ่งคนใครก็ได้จะเลือกใครมา
ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต
ได้หมด
เอามีชีวิตก่อนแล้วก็ไม่มีชีวิตตามมา
กูรู้นะมึงคิดใครในหัวแต่พูดไม่ได้
แต่พูดไม่ได้พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
คนเดียวกับผมแน่เลย
คนเดียวกันได้เลย
เขาตายไปแล้วใช่ไหม
แต่พวกผมเคย
มันมีทั้งที่ตายกับยังไม่ตายด้วย
โอ้คนเดียวกันแน่ๆเลย
อยากคุยกับตัวเองครับ
จริงเหรอแบบเอามานั่งฝั่งตรงข้ามกันนะ
เฮ้ยนี่ไง
ก็มีแล้ว
เฮ้ย ไม่เพราะว่าอย่างที่รู้รายการพี่ต้องเอาแต่คนดังๆมาคนที่ดังที่สุดในใจพี่ก็คือตัวเอง พี่รู้สึกว่าพี่อยากคุยกับตัวเองมาก
จริงว่าแต่หมายถึงว่าให้เลือกด้วยตัวเอง
อยากคุยกับตัวเอง
ผมอยากเห็นพี่คุยกับตัวเอง
พี่อยากถามอะไรตัวเองถ้าพี่จะถาม
โอ้มันมีเรื่องหลายเรื่องอยากถามเพราะว่ามันมีปมหนึ่งของพี่อยู่พี่เคยแบบว่าพี่เคยฝันเห็นตัวเองเว้ยแล้วพี่เอาตัวเองอยู่
เอาใจ
แบบไม่
เอาจริงๆเลย
เอาเลยแบบ
ทำท่าให้ดู
เป็นท่าแบบ doggy
ทำท่า
ก็กูมีคนเดียวกูจะทำยังไง
เอากูผมเป็นคนทำใช่ไหม
เอางี้
พี่หลัง
ตอนแรกอะไม่รู้มาเลยปั๊บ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 อยู่คนนั้นก็หันมาเป็นหน้าตัวเองเว้ย
โอ้โหสัตว์หลอนเลย
ไม่พี่ก็เอาต่อ
เอาเป็นฝันไงมันฝัน
ฝันไม่ใช่เรื่องจริง
ผมว่าเบอร์ 4ครับ
ถ้าเราวิ่งรอบต้นไม้เร็วมากๆเราจะเห็นหลังตัวเองไหม
เห็นครับผมเคย
ฮะ
ผมเคย
เร็วเร็วขนาดไหนเนี่ย
เห็นตัวเอง3คน
เอาตัวเองอยู่ไหม
ไม่ทัน
วิ่งไปแล้วเย็ดมืออย่างเงี้ย
ถ้าทันก็รอหันหน้ามาก่อน ก็ใส่เลย3คนนะ
3คน
ชอบตัวเองเวอร์ชันไหนสุด
ไม่คือถ้าหันหน้ามันก็จะหันหน้าหมด เพราะว่าเป็นตัวเองคนเดียวแต่ถ้าเอาตูดกันอ่ะไม่ได้เพราะว่ามันเป็นคนเดียวกันไง
แต่นี่แปลว่ายังเร็วไม่พอนะพี่
ถ้าเร็วพอมัน
ถ้าเร็วพอพี่จะไม่เห็นอะไรเลย
ใช่
เร็วกว่าแสง
แต่เห็นไงเพราะตากูเร็วกว่าแสง
เฮ้ยเฮียพิเศษ
ไม่ก็วิ่งเข้าหาแสงไงมันก็จะเห็นอดีต
เฮ้ย
โอ้ลึกแล้ว
เฮียนี่ไปไหนแล้วเนี่ย กูว่า3คนแม่งหนักแล้วนะ พูดดังๆ
วิ่งเร็วๆพี่ว่ามองไม่เห็นตัวเองครับเพราะพี่เคยวิ่งเหมือนกันวิ่งรอบตรงนั้นปุ๊บปุ๊บมันเป็นหลุมปุ๊บปุ๊บคือเป็นโพรงลงมาอย่างนี้เลยปุ๊บแล้วมันมืดมืดมันมองไม่เห็น
ก็คือพี่มีแรงมากๆ
ก็คือขุดลงไป
ใช่ขุดเป็นวงเลยปุ๊บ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 
กูว่ากูกลับบ้านดีกว่า
ไม่อันนี้บ้าน
แต่จริงๆเวลาวิ่งถ้าสมมติเวลาวิ่งเราใช้ขาถูกไหมแต่ถ้าส่วนอื่นมันจะตามไม่ทันขาเราไปแต่ว่าอย่าง คือถ้าสมมติว่าเฮีย คือเราอะ มันจะตามขาเราไม่ทันเว้ยมันจะต้อง
มันอยู่ส่วนล่าง
ใช่สมมติว่าเราวิ่งไปหนึ่งแต่ยังอยู่กับที่
คือมันไปแต่ขา
ใช่เราวิ่งไปสองคุณแม่งเพื่อนหนึ่งเราวิ่งไปสาม
อย่างนี้ตัวจะกลายเป็นเกลียว
ใช่แล้ว
พันต้นไม้อยู่
ใช่ใช่
ใช่
จะมาต้นไม้เราจะเห็นเลยว่า
มีใครสู้พวกกูได้ไหม
ไอ้เหี้ยเหี้ยเอาชนะสัตว์อ่ะไอ้เหี้ยพูดเสร็จปั๊บไม่เว้ย กูว่าไอ้เมื่อกี้แม่งได้ใช้ไหมนะกูอยากให้ใช้นะไปดูดเอาได้ป่ะ
ใช้ได้
ใช้เซนเซอร์
ได้เซนเซอร์เอาดูเอา
ต่อพี่ไอ้
เบอร์6ครับ
ถ้าพี่ไหต้องอยู่ในหนังโลกแตกหนึ่งเรื่อง
เคยดู
จะอยู่ในหนังเรื่องอะไร
อยากอยู่ในไข่ซ่าไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไข่ซ่าโลกากาเหรอ
มันยังไม่เป็นโลกเลยตอนนั้นเพิ่งสร้างโลกไงพี่แอ
อยากอยู่ไหมล่ะ
อยากอยู่ตรงนั้น
ไข่ซ่าโลกากา
หอแตก
หอแตก
หอแตกว่าอันนี้เขาเล่นด้วยนะ
จริงไหมเนี่ย
ไอ้พักใหม่นี่
ใช่ใช่150 ล้านครับ
เขา
150แล้วเหรอ
เขาถ่ายแล้วตัดแล้วก็ฉายเลย7 วัน
ใช่
จริงไหมเนี่ย
เออ
แล้วออกเยอะไหมพี่
ไม่อยากออกเยอะเพราะว่าออกแค่นี้ก็150 ล้าน
ไม่บัตรอะบัตรขายออกเยอะไหม
ได้อยู่
นี่กาสุวรรณหงส์เลยปะ
ก็
ดาราสมทบนะ
กะเป็นรางวัลสุพรรณบุรีแทน
ไปรับไก่ไปเลย
รับกับใครรับกับใครพี่
คุณแผนเลย เล่นเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยโลกแตก
หนังโลกแตกอยู่ปะเนี่ย
แต่พี่อยากถ้าเป็นหนังโลกแตกอยากแบบแนวแบบอุกกาบาตที่แบบหล่นใส่โลก
อาร์มาเกดดอนอย่างนั้น
มันมีหลายเรื่องเลย Impact Deep Impact
มี
อุกกาบาตมาเนี่ยคือทุกคนมันจะหลบกับอุกกาบาตแต่พี่จะไม่หลบ
ทำไงครับ
พี่จะพอมันจะลงมาตรงนี้พี่
มองให้อุกกาบาตขำ
คือให้ตรง
หลบแล้ว
พอมาปุ๊บถึงนี่พี่ มาปุ๊บ
มันจะหยุดเลย
มันเลี้ยวเลย
มันจะคิดก่อนเชี่ยหาเว้ยแล้ว
โคตรเหี้ย
ไม่ใช่ครับ
ฮาเว้ย
เอาเว้ย
กลับมาฮาเว้ย
เบอร์8ครับ
เบอร์8
ถ้าห้องนอนไม่มีเตียงจะเรียกว่าห้องอะไร
ถ้ามันมีเสื่อแล้วเรามีหมอนถ้ามีหมอนคือผมเรียกห้องนอนได้
จริงๆเราไม่เคยเห็นคนแบบไร้บ้านนะเขาไม่เคยนอนหมอนเลยนะ
แต่เขาไม่มี
แต่เขาไม่มีห้องนอน
ไม่มีห้อง
ก็ตรงนั้นเป็นที่นอนเขาไงถูกไหม
ที่นอนเขาเคยอยู่มาแล้วไงเคยอยู่
ใช่ที่ไอเบียร์ไปงัดที่ขึ้นมา
ใช่ใช่
อันนั้นเรียกห้องนอน
ไอสัตว์คนเชื่อหมดแล้ว
ถ้าไม่มีเตียงเรียกว่าห้องนอนได้ไหม
ได้
ได้ดิมันต้อง
ได้ถ้ามีแค่ฟูกอ่ะเพราะผมก็ไม่มีเตียง
แต่ผิดตั้งแต่ชื่อห้องแล้วจริงๆแล้ว
มาแล้วมาอีกแล้ว
เพราะว่า ถ้าแบบเป็นห้องนอน
นี่ดูฮาฮา
ตั้งชื่อมาก็ผิดแล้วมันดูเป็นการแบบว่าบังคับ
เป็นไงเป็นไง
คือเปิดประตูปุ๊บเอ้ยเข้าห้องนอนปุ๊บ
เอ้ยเป็นไงเป็นไงดู
ต้องนอนเข้าไปเลยอ่ะมึงเดินไม่ได้
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
แล้วแบบเอ้ยมีห้องรับแขกจะมีแต่สัญชาติอื่นได้ไหม
เฮ้ย
ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
มารับแต่แขกเหรออะไรอย่างงี้
เฮ้ย
ปรบมือครับปรบมือครับ
เป็นไง
มันผิดตั้งแต่ชื่อแล้ว
เป็นไงเป็นไง
พี่กำลังช่วยหรือพี่กำลัง
ไม่รู้จะเข้าตอนไหนแม่งเละไปหมดเลยเมื่อกี้แต่มีเหตุผลนะ
มีเหตุผล
ถ้าหาผมนะ
ใช่
เอ๊ะแต่ทำไมเขาถึงไม่เรียกว่าห้องหลับ
ไม่งั้นเวลาเปิดปุ๊บเข้าไปในอาณาเขตห้องปุ๊บหลับเลย
แล้วห้องน้ำที่มาเป็นยังไงห้องน้ำควรจะเป็นยังไง
ห้องน้ำคือต้องไม่มีอะไรเลย มีแต่น้ำ
ห้องครัว
โอ้โหอันนี้ก็ไม่ระบุอีกแหละมันมีหลายครัวนะครัวซอง
ใช่
คือมันแหม
ครัวซองเป็นยังไง
ห้องครัวเข้าไปร้องเพลงอย่างเดียวเลยครัว
ครัวซอง
ซอง
ครัวไกด์ครัวไกด์ครัวไกด์
ครัวไกด์มันจะเป็นแล้วประเภทที่สองมีครัวอะไรอีก
มีครัวอะไร
อะไรนะ
ประเภทที่สอง
กูว่ากูจบไปแล้วนะไปโน่นแล้วเนี่ย
กูจะเอาครัวไกด์มาช่วยไอ้เหี้ยเราก็ไม่ค่อยดีด้วย
อ่ะสรุปห้องนอนไม่มีเตียงเรียกว่าห้องนอนได้ไหม
ได้
ถ้านอนเข้าไป
แต่เปิดไปต้องนอนเลย
ต้องนอนเลย
คำถามสุดท้ายครับ
ไม่
ห้า
ถ้าเลือกตัวละครจากในหนังหนึ่งเรื่องมาเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวได้จะเลือก
ตัวละครหรือในหนังใช่ไหม
วรรณคดีก็ได้
ของกูมีในหัวมาแล้วคนเดียวเลยคนนี้กูชอบมาก
ใครครับ
ก่อนเลย
จอห์นสโนว์
ทำไม
ในเรื่อง Game of Thrones เพราะว่าผมชอบสำเนียงอังกฤษเขาแล้วก็เขาแบบขนแบบเนี่ยมี fur เยอะๆ
ไม่ได้เกี่ยวกับความปลอดภัยเลยนะ
ไม่เกี่ยวเลย
เอาลุกไว้ว่า
เขาเป็นความเท่
ชอบเสียงกับขน
แต่ได้ฟังมาทั้งหมดวันนี้ตั้งแต่คุยเทปนี้มา ผมเลือกเปลี่ยนละตอนแรกจะไปคิดเป็นตัวอื่น นำพี่เบียร์น่าจะฆ่าตายหมดเลยจอห์นสโนว์มาถือดาบมาเจอ
เป็นไงเจอมองหน้า
อ๋อใช่
กำลังมาพันเฮ้ยหาเว้ย เก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้ดีกว่าอย่างเงี้ย
เก็บไว้ฮาดีกว่า
เก็บไว้ฮาดีกว่า
ของผมแบบนี่ผมอยากตลกอ่ะผมอยากแบบเลือกจอห์นนี่อิงลิชอ่ะ
อ๋อ มิสเตอร์บีนเหรอ
รู้สึกว่าแบบเราอยากเจอเขาในชีวิตจริงด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นบอดี้การ์ดที่ฮาดี
อืม แต่มิสเตอร์บีนมาเจอพี่กำลังจะเล่นเลยกำลังเล่นมุกเฮ้ยมาเว้ยแล้วก็กลับเลย
สู้ไม่ได้
ไอ้ที่มันไม่เคยสู้พี่เบียร์ได้เลยว่ะตอนแรกกูคิดว่ากอซิลล่านะมาเดี๋ยว ยาจัดเลย ไม่ได้แล้วไม่ได้มีไหมเรามีไหม
ไม่มี
ไม่เรามีไหมตั้งแต่เริ่มเทปมาเนี่ย
เรามีบทพูดไหม
มีใครไหมมีใครไหมทูมีไหม
นี่ไงครับ
เฮ้ย
ตัวละครผมเอง
ไหน
ตัวละครผมเอง
มันชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไร
ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
อ้าวตายแล้ว
ทำอะไรได้บ้าง
มันทำอะไรได้บ้าง
มันยังไม่ได้น่ารักอย่างเดียวมันน่ารักอย่างเดียว
เลย
แล้วมันจะเป็นบอดี้การ์ดได้ไง
ไม่ก็ลองสู้กันนะพี่เบียร์ลองสู้กับมันได้ไหม
ตายแล้ว
แพ้
แพ้ละแพ้ละยอมแพ้
กูเล่นพี่อะไรกูให้พี่ก็เล่นพี่อะไร
ไอ้เหี้ยไม่ไปถึงขั้นไอ้เหี้ยไม่ไปถึงขั้นจะร้องกับแก้วแล้วอ่ะ
มันมาถึงตรงนี้ได้ไงวะ
พี่ก็เล่นพี่อะไรเนี่ย
อีกอันไหม
อีกอัน
อีกอันแถม
ถามทุกคนไปเลย
อีกอันแบบอีกอันแบบไม่ต้องเปิดอ่ะมึงพูดมาเลยดีกว่า ขี้เกียจเอื้อมไปเปิดแล้ว
ทำไมผีต้องออกมารำออกมาเต้นฮิปฮอปได้ไหม
อ๋อ ผีไทยนี้
ผีไทยแล้วเห็นเวลาเราดูแบบมันชอบแบบเห็นเขารำอะไรเงี้ย
ผมว่ามันแล้วแต่ผีคนนั้นเขามีความสามารถอะไรมากกว่า
ใช่ใช่ใช่
แต่อย่างถ้าอย่างไอเบียร์ตายเนี่ยผมไม่กลัวนะ
เพราะว่า
ไม่คือเพราะว่าถ้าอย่างเพื่อนตายเนี่ยโอ้ผมงานศพเพื่อนผมคิดไว้แล้วนะผมกะว่าแบบพอถึงงานปุ๊บผมจะปักเทียนก่อนเลย แล้วหั่นศพแบ่ง
มึงจะกินส่วนไหนของกู
ไม่กินดีกว่า
กินฮากว่าเนี่ยพอไม่กินไม่ฮาเลย
เอาเป็นไข่
อ๋อ
ตัดไข่แล้วว่า
อ๋อเพราะเรากินไปแล้วไงตอนที่เขาไปรับ
ใช่
ใช่ที่อุ้มมันไงแล้วมึงพูดว่าไงนะ
โอ้
นี่นับว่าเป็นเทปที่ถือว่าโหดที่สุด
นี่คือศาสตร์ของ stand-up comedy มันต้องแบบเอามุกที่มีอยู่กลับมา ผีออกมาลำครับเพราะว่าให้คนที่มีชีวิตอยู่แบบพอออกมาลำปุ๊บ มันจะแบบอยู่ไม่เป็นสุขคนแบบเห็นแล้วโอ้โหเฮ้ยออกไปออกไปเพราะว่าผีมันลำแล้วรำคาญ มากวนไงเวลานอนอ่ะโอ้ยรำคาญ
อ๋อมันมีผีคานด้วยไง
ใช่ลำแล้วก็คานไปด้วยรอบเตียงอะไรอย่างงี้
ได้ไหมนี่ได้ไหม
ได้อยู่นะ
เดี๋ยวไปตัดให้หาได้พี่
อย่าถามกูว่าได้ไหมได้ ได้สักอัน
ขอถามพี่ฮอนในฐานะที่แบบเห็น
เป็นคน sixth sense เหรอ
ผีมาลำไหมไม่เคยเขาจะมาลำทำไมมัน
ทำอย่างอื่นเนาะ
เฮ้ยเล่าเรื่องจริงหน่อยได้ไหมอยากฟัง
โอเคก็คือแบบเหมือนผมไปนอนที่เชียงใหม่ครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้วมีคนเดินเข้ามาในห้องโดยที่คือผมล็อกประตูอยู่แต่เข้ามาเลยแล้วคือผมก็แบบตกใจอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเขาว่าหายไปแล้วเขาก็มาแล้วเขาเหมือนมาจูบมาอะไรเงี้ยครับเหมือนมันจะเป็นผีปั้มอ่ะพอผมเริ่มแบบไม่โอเคโมโหผมขัดขืนก็โดนล็อกแล้วอันนี้คือมันน่ากลัวมากเพราะว่ามันเป็นเตียงใช่ครับแล้วพอผมนอนอยู่คือผมก็เริ่มนะโมตัสสะพอเริ่มนะโมตัสสะปุ๊บนะโมตัสสะภะคะวะโตแล้วตัวผมค่อยๆโดนดันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วจนคอไม่อย่างเงี้ย เพราะว่าข้างบนมันเป็นฟูกใช่โดนหัวเตียงหูโอ้ ขอโทษครับเดี๋ยวย้ายโรงแรมเลย
อืม
แล้วก็หลุดพอหลุดปุ๊บผมก็แบบเฮียน่ากลัวมาก
อืม
ผมก็แบบยกมือไหว้บอกว่าขออาบน้ำก่อนนะแล้วเดี๋ยวย้ายโรงแรมก็อาบน้ำเสร็จก็ออก
ห้ามบอกชื่อโรงแรมนะครับ
ไม่ได้เลยครับ
หลังไมค์บอกกูหน่อยนะ
ได้
เพราะอยู่ไปเชียงใหม่บ่อยนี่
แล้วก็ที่ผมมาเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเพราะว่าผมตื่นแล้วด้วยกับอีกอย่างหนึ่งคือคืนนั้นอ่ะผมโทรเข้าไปพอดีมันเป็นเดินสายศิลปิน
เฮ้ยเราไม่อินเท่าไหร่ไม่อินเราไม่อิน
3 คน
อืม
อ่ะเล่าเดี๋ยวจะเป็นพี่แจ็คให้
ได้ครับ
อืม
ก็คือผมโทรเข้าไปฮัลโหล พี่เอกครับพอดีผมย้ายโรงแรมนะครับ พอดีผมเจอผีครับ แล้วเนี่ยครับพี่ผมย้ายออกแล้วนะครับ พวกพี่เจออะไรไหมครับ เขาตอบกลับมาว่า
พี่แจ็คหิวเหรอพี่แจ็คหิว
กินขนมอยู่กินขนมอยู่
พี่แจ็คหิว
พี่แจ็คถามจริงพี่
ไม่เห็นได้ยังไงวะ
แกกินขนมจริงเหรอพี่คือเขาไม่ได้ตอบ
เดาเอาเหรอ เดาเอา
แต่เขากินขนมอยู่เหรอ
ใช่
คิดว่าคงหิวเหรอ
เฮ้ยผมไม่รู้มาตลอดเลยนะ
มันดึกไงเขารายการดึกไงมันก็ต้องหิวบ้างอ่ะ
ตีสี่ตีห้าก็หิวแล้ว
คนดู 50,000 คนในไลฟ์
อ๋อเขาครับเขาไม่ได้เคี้ยว
อ๋อ
อุ้ยเยี่ยมอะไรเลย
โอเคถือว่าวันนี้ครบรสทุกอย่างเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่า
กับเกมเนี้ย
พวกมึงกินแรงกูมากเลย พวกมึง5 คนกู2 คน
ดู
กูพูดเยอะกว่าพวกมึงทั้ง5
พูดอะไรวะ
คนอีก
สี่คนสี่คนแล้ว
สี่คนแล้วกัน
4 คนอ๋อไม่นับอ่ะ
ไม่เอาเลยมานั่งเป็นพ็อปเลย
สนุกดีสนุกดี
ครับผม
ก็มันก็พวกพี่ก็ชอบเพ้อเจ้ออย่างนี้แหละ
อ่ะฝากรายการฝากอะไร
อืม
รายการหน่อยครับพี่
ซะหน่อย
ช่อง Buffalo Gags ครับแล้วก็รายการต่างๆที่อยู่ในช่อง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Buff Talk เกมเสร็จถุน บัฟนิว
อืม
มีอีกเยอะแยะเลย
ครับแล้วก็แฟนๆ Buffalo Gags ที่เข้ามาดูครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตั้งใจทำด้วย
นี
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่รับ
ครับ
แล้วก็นี่ผมอยากให้พี่ฝากฟูมีหน่อยครับพี่ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างของ
อ๋อ
Buff Talk
ก็เป็นของเราเป็น Buffalo Gags X กับยืนเดี่ยวมันก็จะมี
Buffalo Gag
Stand Up Comedy ในนั้นมีวงลั่น on stage ในนั้นแล้วก็มี Buff Talk on stage ในนั้นด้วยแล้วก็มีรายการเกมเสร็จถุนในนั้นด้วย
อืม
ใช่ครับ
น่าสนใจมากครับทุกคนติดตามไปที่ฟูมีแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเจอพวกพี่ๆที่ฟูมีเหมือนกันแล้วก็เจอตั้งใจทำด้วย
ได้ครับ
ครับผม
ครับ
ก็เทปนี้ก็จบไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับทั้ง2ช่อง
ไปวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองครับแต่เขายังอยู่กับเราอีกเทปหนึ่งนะ
ฮะอยู่อีกเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหโอ้โห
แป๊บเดียว
โอ้โห
ได้อยู่ได้นะ
แต่ไม่พูด
คนนี้พูดบ้างนะ
อยู่
โอเคอยู่เดี๋ยวเกมหน้าเนี่ยเขาเก่งมากผมพูดเลย
เฮ้ยพูดเป็นเล่นน่ะ
จริงจริงจริง
เก่งสุดๆไม่มีใครสู้เขาได้เลย
โอ้ยได้
โอเคงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันเทปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย